สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีคลิปอะไรให้ดูพี่น้อง ดูดอกไม้ไปพลางๆก่อนนะคะทุกคน เห็นไหมดอกไม้ก็ตามเคยเลยนี่ดอกไม้ข้างบ้านหน้าบ้านเนาะ ดอกนี้ดอกไม้หลังบ้านนะไม่ใช่ข้างบ้านหน้าบ้าน ดอกไม้หลังบ้านค่ะทุกคน เห็นเงาเนาะวันนี้ท้องฟ้าสวยงามมากเลยค่ะพี่น้อง จะเอามาให้พี่น้องดูนะคะ สวยใสตามใจฉันนี่แหละทุกคน นี่พี่น้องเห็นเครื่องบินไหมกำลังบินว่อนๆอยู่ทางนู้นอันหนึ่งอะเนาะ จะเห็นไหมเออเห็นอยู่นะพี่น้องเนาะ พี่ตายังไม่เห็นเลยอยู่ตรงไหนเนี่ย หาจับเครื่องบินก่อนพี่น้อง โอ้ยนิดเดียวเองเครื่องบินอยู่นู่น นี่ค่ะทุกคน วันนี้ท้องฟ้าสวยงามที่สุดในสามโลกนะคะ เห็นชั้นฟ้าไหม เป็นชั้น เป็นชั้นก้อนเมฆสิเนาะเขาเรียกภาษาไทยเรียกก้อนเมฆเนาะ ชั้นฟ้าที่ไหนล่ะเนาะ ก้อนเมฆสวยเหมือนขนมกุยฝ้ายนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเอาไปจับแล้วก็มาจิ้มน้ำพริกกันเนาะ อะไรก็เป็นของกินหมดนะตอนนี้ทุกคน สวยงามไหมครับพี่น้อง สวยไหมครับ โอ้อยากไปอยู่บนนั้นแล้วนั่งไลฟ์สดอยู่บนก้อนเมฆนะพี่น้องเนาะ ถ้าพี่ตาขึ้นไปได้พี่ตาจะไปนั่งแล้วก็แบบไปไลฟ์สดอยู่ตรงนู้นนะเผื่อคลิปเราจะได้ปังๆนะพี่น้องเนาะ วันนี้ก็ไม่ค่อยมีคลิปอะไรจะมาให้พี่ให้น้องดูก็บรรยากาศแถวบ้านนี่แหละทุกคนเจ้าค่ะ มันสวยอ่ะ เดี๋ยวเราก็เห็นอันนั้นเนาะเขาเรียกอะไรนะพี่ พี่น้อง เอฟ ซี ยานอวกาศเหรอคะ เอ่อจานดาวเทียมเหรอเออไม่ใช่เขาเรียกอะไรนะ ตัวตัวเขาเรียกอะไรไม่ใช่ตัวเขาเรียกอะไรเจ้า ยู เอฟ โอ เหรอ ยู เอฟ โอ เนาะ เดี๋ยวเราก็เห็นนะ ยู เอฟ โอ เนาะทุกคน ตอนนี้สวยไหมล่ะเห็นไหมล่ะ โอ้ยอยากไปนั่งบนนั้นเนาะ นั่งไลฟ์สดอยู่บนเมฆเนาะทุกคน คงจะปังอลังการเลยนะเนี่ยมันสวยนะเหมือน มันสวยมากมากมากเลยทุกคนเจ้าค่ะ มาให้พี่ตามมาถ่ายให้ดูได้ไงล่ะ เห็นเสียงเครื่องร่อนด้วยนะ ภาษาลาวเขาทำไมเรียกรถจักร เครื่องบินเขาจะเรียกอะไร เครื่องบินเขาเรียกเครื่องจักร ขอโทษขออภัยด้วยนะแค่ได้ยินเขาพูดบ่อยว่าเครื่องจักร เครื่องจักร เครื่องจักรใช่ภาษาไทยภาษาไทยใหญ่ก็เรียกเครื่องจักรเหมือนกันนะคะทุกคน รถเครื่อง รถรถเครื่องรถเครื่องเนาะ รถมอเตอร์ไซค์มันก็คล้ายๆออกไทยอยู่นะ ภาษาไทยใหญ่ก็ ขี่รถขี่มอเตอร์ไซค์กันแหละเอ็มันก็เป็นออกไทยอยู่นะ แต่แต่ภาษาลาวจะออกรถจักรแบบนี้แต่ภาษาไทยใหญ่เอามอเตอร์ไซค์กะแล่ไม่ไม่ก็เอารถถีบกะแล่รถถีบก็คือจักรยานนั่นเนาะภาษาเหนือจะเรียกว่ารถถีบรถอะไรก็มีอยู่เนาะจักรยานนั่นเนาะ ถีบสามล้อประมาณเนี้ยเนาะภาษาเรามันก็มีถีบอยู่เนาะทุกคนเนาะ แต่ภาษาเราจะเป็นรถจักร แต่ไม่ได้ไม่ได้บูลลี่ไม่ได้นะมาเล่าภาษา มาเล่าสู่กันฟังนะทุกคน นี่ค่ะพี่น้อง พี่ตาขึ้นไปไลฟ์สดเนาะจะเป็นไลฟ์สดบนก้อนเมฆเนาะไปนั่งนะเอาเก้าอี้ไปนั่งนะเนาะ ใส่เสื้อ ใส่ผ้าทุผ้าถุงเกาะอกเนาะ แล้วก็ใส่หัวเนาะใส่หัวดอกไม้เนาะ โอ้คงจะชัดแจ๋วเลยนะทุกคน สวยงามค่ะ อันนี้ก็ มาดูก้อนเมฆแล้วพาพี่น้องมาดูเมฆนะมันสวยอะพี่น้อง อันนี้มันเข้าหน้าร้อนแล้วนะอีกหน่อยก็ร้อน เขาบอกอาทิตย์หน้าจะร้อนนะแต่ไม่รู้อาทิตย์นี้จะร้อนหรือเปล่า พามาให้ดูมันสวยงามเพราะว่าพี่ตา ไม่ได้ทำกับข้าวนะช่วงนี้ไลฟ์สดนะช่วงนี้ไลฟ์สดบ่อยมากเลยบางทีก็ไลฟ์สดกินข้าวมากประมาณเนี้ย คลิปอันที่ว่าจริงๆจังๆอาจจะมีจะเมาะจะแมะจะเมาะจะแมะนั่นแหละจะเมาะจะแมะก็เล็กๆน้อยๆนะภาษาพี่ตาเนาะ ตะปุตะปิเนี่ยเล็กๆน้อยๆนะที่มีก็เล็กๆน้อยๆ โอ้เอาตะเกียบไปพันพันพันเอามาใส่น้ำตาลนะทุกคน เห็น ยู เอฟ โอ ไหมคะไม่เห็นนะ มันไม่มีสวยนะพี่น้องพี่ตาว่าสวยสวยคลิปนี้ก็สั้นบ้างยาวบ้างก็ว่ากันไปเนาะ นี่ค่ะบรรยากาศ บรรยากาศตอนบ่ายนะ ตอนบ่ายเราตีว่าตอนบ่ายเนาะ ใบไม้พี่น้องมันต้นหญ้ามันตายหมดทุกคนเพราะว่ามันไม่มี ฝนไม่ฝนตกบ้าง ฝนก็ตกอยู่นะแต่ว่าอากาศมันร้อนไม่เต็มที่ทุกคนเจ้าค่ะ เนี่ยอยากไปตรงนู้นอะสวยงามมากเลยอยากไปนั่งนะ ถ้าเป็นหนังจีนขึ้นไปได้แล้วทุกคนอันนี้หนังถ้าเป็นหนังจีนนะนะขึ้นไปได้แล้วนะหนังกำลังภายในนะวิ่งอยู่บนก้อนเมฆอะทุกคนเจ้าค่ะเนาะ ยู เอฟ โอ ไปไหน ยู เอฟ โอ ไม่เห็นเลยทุกคนเจ้าค่ะ คลิปนี้ก็พี่ตาเขาขอฝากไว้เป็นเท่านี้นะคลิปดูก้อนเมฆนะคะทุกคนสวัสดีค่ะไม่เห็นหน้าพี่ตาแต่เห็นเสียงก็พอแล้วเนาะ